สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปดูลูกค้ามานะคะ ที่ เอ็ม ดี แล้วก็มิราดานะคะ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้ว เมื่อกี้เพิ่งได้กินข้าวเช้านะคะ ทุกคนตอนนี้ จมูกที่เติมปลายมาใหม่นะคะ สิบสองวันนะคะ ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดไหมนะคะ อีกสองวัน จะได้ตัดไหม ทุกเย็นนะคะ จะต้องมาเดินเล่นแบบ ที่บ้านทุกวันนะคะ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ Sexy baby thank you ให้ดูนะคะ เพิ่งแต่งหน้าวันแรกอะเนี่ย ไม่ได้แต่งหน้ามา สิบสองวันแล้วก็ไม่ได้อัพรูปเลยแบบ สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะบาร์ตี้ คิดถึงนะคะ จมูกพุ่งมาก คิดถึงบาร์ตี้จังเลย เดี๋ยวรอยุบอีกนิดนึงทุกคน วันนี้เพิ่งเช็ดสะเก็ดหมด โอเด็เพิ่งเช็ดสะเก็ดหมด แล้วก็เดี๋ยวอีกสองวันนะคะ จะไปตัดไหมแล้วที่โรงพยาบาล ไม่ได้เจอนานมาก คิดถึงบาร์ตี้ ปีนี้ลงทิฟฟ้าอีกไหมบาร์ตี้ เชียร์อยู่นะบาร์ตี้สวยมาก ทิฟฟ้า ทิฟฟ้าปีเนี้ย พัฒนาการแบบดีมากนะคะ สวยค่ะ ขอบคุณเพื่อนอ้อมค่ะ ต้องยอมพี่กี้ ไม่หรอกค่ะบาร์ตี้อ่ะ ต้องยอมบาร์ตี้มากกว่า สวยแล้วก็ปังมาก ตอนนี้แบบว่าเดินสายเป็นนางงามแบบปังที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าลงอีกนะมงแน่บาร์ตี้ พัฒนาอีกนิดนึงนะโห ถึงมงแน่นอน คิดจะลงอีกปะ นี่นะคะ ต้องมาเดินทุกเย็นนะคะ เพื่อที่จะเป็นการลดความอ้วนนะคะ เป็นการเผาผลาญที่เรากินมานั่นเอง วันนี้แต่งตัวโป๊สุดแล้วนะ ปกติแบบว่า พักแล้วค่ะแม่ ไม่ต้องพักหรอกโหยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ เพิ่งจะอายุเท่าไหร่เองมีเวลาอีกตั้งเยอะ จริงๆ ลงเลยค่ะ วันหนึ่งก็ถึงมง นี่เพิ่งจะมาเริ่มตอนอายุสามสิบแบบไม่ได้แล้วนะ บาร์ตี้ถ้าเกิดแบบว่า มารอแบบอายุมากๆคือแก๊สแล้วนะ คิดถึงเพื่อนอ้อมนะคะ เดี๋ยวจะไปทำสีผมใหม่แล้ว เพราะว่าผมเริ่มยาวนะคะ สวยค่ะพี่กี้ขอบคุณนะคะ เพิ่งถึงบ้านค่ะ วันนี้ไป เอ็ม ดี คลินิก แล้วก็โรงพยาบาลมิลาดามาทุกคน ไปสองที่อ่ะ บางคนถามว่าพี่กี้คะยังทำที่ เอ็ม ดี คลินิกอยู่ไหม ก็คือยังทำเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ก็ถ้าพวกโครงหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปโรงพยาบาลมิลาดานะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กี้อ่ะ ตัดกรามตัดโหนกวีไลน์อะไรอย่างเงี้ย ที่โรงพยาบาลมิลาดาหมดเลย คุณหมอกีชาตินะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ดึงหน้าที่ เอ็ม ดี คลินิกนะคะ เก็บไอเนื้อที่ห้อยๆตรงเนี้ยออกอะค่ะ ก็นานอยู่นะ กี้เป็นคนที่เป็นคนที่บวมเยอะอะ บางคนอาจจะบวมนิดเดียว บางคนอาจจะบวมเยอะ บวมน้อยแบบแตกต่างกันอะ ของเราเป็นคนที่บวมเยอะ เราเคยทำศัลยกรรมมาเยอะเป็นงานแก้อะไรอย่างเงี้ย อย่างแก้มเนี้ยก็ยังบวมอยู่ เนี่ย แต่ข้างเนี้ยยุบหมดแล้วนะ ข้างนี้ไม่บวมละ ข้างเนี้ยบวม สวยมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านละ เพราะว่าตอนนี้หัวค่ำนะคะ ยุงจะเริ่มมาละทุกคน ตอนตอนมันบวมอะคอคือบวมหมดเลยนะ บวมถึงคอ คอคือเขียวแบบ แต่พอมันหายแล้วทุกอย่างมันก็ดีเองอะทุกคน มันต้องใช้เวลาเนาะ เนี่ยมาเดินทุกวันเลยเพื่อเพื่อที่หุ่นเราจะไม่พังนะคะ มันได้แบบมีการเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเดินอยู่บ้านทุกวัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปทำสีผมร้านเดิมนะ ต้องมอกรุงเทพอะคือดีมาก สีมันจะออกแบบ ไม่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ แบบน้ำตาลทองทองหน่อยๆ พอเวลาไม่ออกแสงมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากผมอะ แต่พอเวลาออกแสงมันก็จะออกสีจ้าไปเลย มันถือว่าโอเคมากนะสำหรับผม สำหรับสีผมที่ทำมาสวัสดีนะคะ ยูนะ สวัสดีคุณนินิวนะคะ มาให้ดูจมูกอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ สิบสองวันนะคะ วันพุธนี้ก็จะตัดใหม่แล้วค่ะ วันนี้เพิ่งเช็ดสะเก็ดหลุดหมด ครั้งนี้เป็นการโอเพนนะคะ ใช้ซิลิโคนแค่นี้ค่ะ ที่เหลือจะใช้กระดูกหลังหูหมดเลยนะคะ นี่ให้ดูด้านข้าง ทำเทคนิคนี้ไม่ต้องกลัวทะลุนะคะทุกคน สวยมาก ขอบคุณนะคะ อุ๊ยยุงเริ่มมาแล้ว ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมากัดเรานะคะ ยุง เดินอยู่ในหมู่บ้านค่ะตอนนี้ ถนนหมู่บ้านก็ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนดูดิ บ้านกี้ใกล้ป้อมยามเลยแล้วก็ใกล้สนามด้วย นี่ อันนี้เป็นสนามนะคะ แล้วก็เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำฟิตเนส แต่ตอนนี้เขาปิดอยู่นะโควิด เพราะว่า เขายังไม่ให้ใช้ส่วนกลางทุกคน ไม่ได้มาไลฟ์นานมาก คือเราแบบ ทำศัลยกรรมรอบเนี้ยเราคือ พักผ่อนจริงๆ ไม่แต่งหน้าพอ ไม่แต่งหน้านานๆ หน้ามันดีขึ้นนะ เพราะว่า ปกติแล้วเราแต่งหน้าทุกวันเลยอะ ไม่ได้พักหน้าเลย แต่รอบนี้เราพักหน้าแบบ ตั้งแต่ดึงหน้าตั้งแต่เติมปลายจมูกนี่เกือบเดือนนะทุกคน แล้วประกอบกับช่วงโควิดด้วยอะงานมันก็ น้อยกว่าเดิมเราก็เลยได้พักหน้าเยอะนะคะ ตอนที่เติมปลายจมูกเนี้ยเรามีแผลใช่ไหมกี้พยายามไม่ให้แบบว่า เครื่องสำอางมันโดนแผลเลยกลัว กลัวมันจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือช่วงที่ทำใหม่ๆสำคัญมากเลยต้องรักษาแผลให้ดี เพราะเรามีแผลเปิดอย่างเงี้ย ระวังแผลติดเชื้อนะคะ โอเค เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะ